ผมรบกวนพอดีแฟนผมเขาลาออกจากงานมาทำขาย ผมรบกวนพี่รีวิวหรือพิมพ์บอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เอาแบบตรงๆเลยนะครับพี่ว่าอร่อยหรือแบบไม่อร่อยหรือพัฒนาตรงไหนได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเคอรี่ครับ นี้ไปส่ง ไกลหน่อยประมาณ ห้าหก โลนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้เรียก แกร็บไลน์แมน แต่ผมสะดวกไปส่ง ฮะ
ส่งที่สำนักงานขายที่เขาทำงานในออฟฟิศ
โอเค สวัสดีครับ ก็ ไปส่งไกลครับ ก็เลยต้องเอา GS ไป เพราะว่าเดี๋ยวแกงกะหรี่ไม่ร้อน เดี๋ยว มันกระแทกครับ ช่วงล่างต้องนุ่ม เดี๋ยวไข่ข้นเละ ก็เลยต้องเอา GS ไปครับ ถามว่ามาส่งงี้ได้แบบค่า คุ้มไหมกับค่าส่งใช่ไหมแบบเดินขับมาไกลอะไรเงี้ยครับห้าหกโล เออจริงๆคือตอนนี้เรากำลังอย่างร้านเราครับกำลังพัฒนาสูตร เอ่อพัฒนาเนื้อแกงกะหรี่หรือแม้กระทั่งการทอดหมูทอดหมูเอาจริงๆนะตั้งแต่ผมเริ่มมาทำแบบ ผมกับแฟนเริ่มมาทำแกงกะหรี่หมูทอดอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะกว่าจะได้แบบ หมูออกมาสีทองหรือแบบสวยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเออผมก็เลยแบบส่งทุกที่อะครับเพราะว่าบางทีแบบเราไปคุยกับลูกค้าเงี้ยเออเราอยากได้คอมเมนต์อะไรเงี้ยครับว่าแบบเออมันมันโอเคหรือยังมันได้ไหมมันอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เพิ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนี้ก็เลยแบบเนี่ยผมชอบมาส่งเองหรือไม่แฟนผมไปส่งแบบ เพราะว่าแบบถ้าลูกค้าแบบสั่งมาว่าเออแบบเอออยากได้แบบนี้ขาดแบบนี้ต้องเพิ่มอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยครับบางทีการเขียนรีวิวในแอป ออนไลน์หรืออะไรบางทีแบบ ลูกค้าไม่ได้มาเขียนให้ว่าเออแบบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่แบบถ้าเราได้มาส่งเองเราได้คุยอะไรเงี้ยเราก็จะปรับได้เรื่อยๆทุกอย่างครับทุกชิ้นส่วนอาหารแม้กระทั่งวัสดุในการใส่อะไรเงี้ย เลี้ยวซ้าย โอเค แต่รีบหน่อยนะ ต้องรีบกลับไปออเดอร์ที่บ้านเนี่ย สวัสดีครับ ผมมาส่งข้าวที่สำนักงานขายอะพี่ อ่ะ เออผมไม่ได้เอาบัตรมา ได้ไหม พี่งงเลย หลังแรกเลยใช่ไหม ขอบคุณครับพี่ โอ้หลังใหญ่จัง เดี๋ยวผมมาซื้อนะพี่ โอเค นี่เห็นไหมมันต้องพัฒนาก่อน มาส่งข้าวครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ผมรบกวนพอดีแฟนผมเขาลาออกจากงานมาทำขาย ผมรบกวนพี่รีวิวหรือพิมพ์บอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เอาแบบตรงๆเลยนะครับพี่ว่าอร่อยหรือแบบไม่อร่อยหรือพัฒนาตรงไหนได้ ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านไปรับออเดอร์ต่อ ก็มาถึงแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีได้เกือบเกือบ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็อยากจะฝากนะครับ ใครที่จะมาทานที่ร้านนะครับ ก็สามารถขึ้นตาม map ได้เลย พิมพ์ตาม map ได้เลยครับ พิมพ์ว่า Curry Hub นะครับกะหรี่ฮับครับ แต่ว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ นะครับเออมันขึ้นใน Google อยู่นะครับ มาตาม map ได้เลย รายละเอียดจะระบุชัดเจนเลยนะครับหน้าแผนที่บ้านหรืออะไรเงี้ย คือเราขายเป็นแบบ homemade อะครับ ก็ขายที่บ้าน เพราะว่า ไม่มีเงินลงทุนที่แบบจะไปเปิดหน้าร้านดีๆครับ ถ้าเปิดหน้าร้านแบบทำแบบเป็นร้านแกงกะหรี่เลยแบบร้านอะไรเงี้ย มัน ต้นทุนมันจะสูงขึ้นครับ แล้วมันจะขายแพงขึ้น ซึ่งคอนเซปต์เราก็คือใครแม่งก็กินได้อะอะไรเงี้ย ต้องแบบ อยากให้แบบ ได้ทานนะครับ แกงกะหรี่มันจะได้แบบ ไม่แพงอย่างที่คิดอารมณ์นั้น